สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไอ้ทิวนะครับผม นี่ วันนี้เรามีตำเส้นเล็กหมูกรอบนะครับ นี่ กรอบแค่ไหน ฟัง อันนี้คุณฝ้ายเป็นคนทำนะครับ เส้นเล็กก็มาทำตำได้ครับ จุกๆ เลย เหนียวนุ่ม ใส่ด้วยหมูกรอบ มีข้าวคั่ว ถั่ว หอมแขกนะครับ แล้วก็มะนาว น้ำปลา มือเลยพี่น้อง กินไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวไปให้เมียกินก่อน โอ้ย